สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์นะคะ จะมาทายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าดวงชะตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าในเดือนกันยานี้ชาวราศีกรกฎดวงชะตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 9 10 ชาวราศีกรกฎในเดือนกันยานะ ชีวิต ดี มีสิ่งดีๆเข้ามานะ มีวงเวียนชีวิต ชีวิตคุณจะได้เหมือนว่าจะมีสิ่งที่คุณทำความดีสิ่งดีก็จะเกิดชะตาชีวิตจะหมุนเวียนจะมีความรักจะมีชะตาเหมือนมีกามเทศมีนางฟ้ามาเนี่ยมาทำ ชะตาชีวิตการเงินหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญข้างกายของคุณชะตาชีวิตคุณจะเปลี่ยนคุณราชินีหนึ่งเหรียญเนี่ยเหมือนให้โชคให้ลาภหรือคือการดวงการเงินของคุณเข้มแข็งนะคะในเดือนกันยานี้ยังมี ดวงการเงินยังเข้มแข็งอยู่นะคะ โอ้ยราชินีถือการงานเด่นนะ เด่นเข้มแข็งนะราชินีถือหนึ่งคทาคือเป็นคุณเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงที่เป็นใหญ่ได้นะอยู่ดีๆคุณก็เข้มแข็งเป็นใหญ่คุณปก หนึ่งดาบหนึ่งดาบเป็นคุณฝ่าฟันไปได้ทุกอย่างเป็นดวงคุณกำลังเข้มแข็งฝ่าฟันไปได้ทุกอย่างเนี่ย ชะตาชีวิตเหมือนจะเปลี่ยนไปได้อยู่ดีคนที่เคยลำบากก็จะสบายชีวิตก็จะดีมาคนเกิดราศีกรกฎนะคะ การเงินห้าเหรียญห้าเหรียญคุณมีเงินคุณก็แบ่งปันช่วยเหลือจะมีแต่คนขอคอยขอความช่วยเหลือจากคุณแต่ก็ดีคุณต้องแบ่งปันชีวิตคุณถึงจะส่งเสริมความสำเร็จอยู่คนเป็นคนมีน้ำใจถึงจะให้ความสำเร็จกับคุณนะคุณเป็นคนเครียดคิดมากสร้างเรื่องทะเลาะกับตัวเองก้าวดาบเนี่ยไม่ได้เจ็บไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บจะทำร้ายโรคภัยมันมี ก็มีอยู่นะคะแต่ว่า9ดาบเนี่ยคือมันที่สุดแห่งการทำร้ายแล้วคือเป็น9ดาบแห่งการเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับสับสนวุ่นวายการเงินมีโชคลาภมีความสำเร็จมีเรื่องการเงินความเข้มแข็งชะตาชีวิตเปลี่ยนมี5เหรียญเงินคุณหมุนเวียนในชีวิตคุณได้นะคะ ราชินีหนึ่งถ้วยชีวิตคุณก็ใช้มีความสุขคนพอใจในสิ่งที่มีนะมีความสุขดีนะแต่คุณก็ให้ระวังสุขภาพนะคะกำลังจะป่วยจะไข้นอนป่วยนั้นไข้เลข4แต่ไม่ถึงกับชีวิตเป็นแค่ป่วยแค่ไข้แค่นอนตรมนอนเจ็บให้รักษาสุขภาพตัวของคุณเองนะคะแต่คุณสี่ถ้วยคุณมีความสุขในชีวิตที่พอเพียงความสุขในครอบครัวนะคะโชคลาภมาหาคุณหนึ่งเหรียญเนี่ยเหมือนมีลาภลอยลาภลอยกำลังจะมาหาการเงินคุณไม่ตกทุกข์ไม่ได้ยาก คุณการเงินคุณผ่านไปด้วยดีราชินีหนึ่งเหรียญกันหนึ่งเหรียญในฝ่ามือคือบนกุศลชะตาพาโชคชะตาพาลาภทำดีได้ดีเนี่ยดวงชะตาคุณ เหมือนว่ามีนางฟ้าที่แบบคอย เทพีแห่งความสุขเทพีแห่งความสำเร็จเทพีที่จะให้ชีวิตเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะคุณมีความเข้มแข็งอย่าให้ระวังสุขภาพเหนือเทพีเนี่ยถ้าคุณไม่เอาเงินคุณเรื่องคุณอาจจะแบบมีทางหาเหมือนคนป่วยอยู่อาจจะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนหายป่วยก็ได้อะไรก็ได้นะคะเลยชะตาชีวิตของคุณเป็นแบบว่า มันเปลี่ยนอย่างอยู่ดีๆก็ได้โชคมาอยู่ดีๆก็มีลาภความคุณเป็นคนที่พอเพียงความสุขคุณเป็นคนติดดินความสุขคุณก็อยู่กับบ้านนั่งกินอยู่กับพื้นที่คุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแต่ให้รักษาสุขภาพระวังสุขภาพจะนอนป่วยนอนสมนะคะรักษาสุขภาพให้ดีราชินีหนึ่งถ้วยเป็นผู้หญิงอุปถัมภ์ความสุขของคุณเนี่ยมีหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยทุกอย่างเป็นราชินีคือใจผู้หญิงคุณมีนะข้างบนของคุณเนี่ยเป็นราชินีก็เหมือนว่ามีพ่อมีแม่คุ้มครองมีให้ความสำเร็จเรื่องการงานบารมีของครูบาอาจารย์ให้การงานคุณนะคะคนเกิดราศี กรกฎเนี่ยนะคะลืมราศีทายมาเนี่ย คนเกิดราศีกรกฎเดือนนี้เดือนดีมีข้อระวังแค่ความเครียดกับความเจ็บป่วยความคิดมากนะคะความคิดมากคิดไปเองอะไรไปเองแต่ความสุขมีให้ความสำเร็จมีให้มีสิ่งที่ปกป้องจะตกเป็นคนเหมือนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะชาเหมือนว่า ดูเหมือน จะมีแรงบุญมาหนุนคุณนะคะแรงบุญเนี่ยเหมือนอันนี้ก็เหมือนโชคลาภก็จะมีให้คุณพอใจในสิ่งที่คุณมีคุณไม่ได้คิดไกลคุณเลยเหมือนมีโชคมีลาภมาบ่อยๆนะคะชาวราศีกรกฎที่ควรเตือนก็แค่เรื่องสุขภาพนะคะควรจะไปหาหมอดูแลสุขภาพให้ดีนะคะซื้อหวยก็ให้ซื้อกับผู้หญิงนะคะ จะซื้อหวยจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้เสี่ยงกับผู้หญิงชะตาคุณจะได้รับ เหมือนจะได้รับลาภก้อนใหญ่จากผู้หญิงด้วยนะคะชาวราศีกรกฎก็มีอยู่เท่านี้นะคะ จะถามว่าดีไหมทุกอย่างดีหมดการเงินความสุขความสำเร็จดีนะคะแต่ที่ไม่ดีก็คือเรื่องสุขภาพให้คุณดูแลสุขภาพของตัวคุณเองให้ดีแล้วอะไรมันก็จะผ่านไปชาวราศีกรกฎไม่มีเรื่องลำบากเพราะว่าพื้นฐานที่ดวงชะตาอันนี้มาเขาเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยชีวิตคุณมีสิ่งปกป้องมีสิ่งคุ้มครองบารมีเทพีคุ้มครองนะคะของชาวราศีกรกฎค่ะดูแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะขอบคุณมากค่ะ